สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ เวลา 2 ทุ่ม กินตำบักถั่วกับไก่ย่าง เพิ่งจะเลิกงานมาค่ะ เพื่อนค่ะ ซื้อมาเด้อค่ะ แซ่บค่ะเจ้านี่ มาแซ่บๆ นำกัน คนอีสานตำ เจ้าเดียวกับที่ยายน้อยไปซื้อซุปหน่อไม้นั่นแหละ แซ่บ เป็นผู้ชายนะ เฮ็ดกับข้าวเป๊ะเลย ทั้งแซ่บทั้งหิว หางกระต่ายกึบกับกึบกับอยู่ ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดซุปหน่อไม้ไว้ให้ มื้อนี้ฝนตกเฮ็ดบ่ทันจ้ะ โอ้ย ขออนุญาตเด้อเพื่อนๆ เด้อ เอาบ่วงก่อน ก็เลยเอาตำถั่วมากิน เดี๋ยวมื้อใหม่จะค่อยกินซุปหน่อไม้ บ่ได้กินตำถั่วโดนจนลืม แซ่บ ฝนตกเสียงฟ้าฮ้องบึ้มบึ้ม <coughs>